พากันเฮ็ดหยังอ่ะ
ดูคลิปครับ
ดูคลิปครู เป็น FC ครูไหมนี่
ครับ
ไหนติดตามช่องครูกี่คน
ติดตามครับติดตามครับผมมาได้กลับไปบ้างครับ
ทำอะไรทำอะไร
เล่นเกมครับ
เล่นเกมหยัง
เกม Free Fire ครับ
โอ้เกม Free Fire แข่งกับไผแข่งกับไผ เดี๋ยวครูทายเอา เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยัง
ผมทำอุปกรณ์
แข่งหยังกันเขาเล่นจังไหน แข่งหยังกัน
ทายคู่เหมือนกัน
เอามาทายคู่เฮ็ดหยังบัดนี้ เอามาทายคู่หยังเอาทายกันบัดนี้เอาทายกัน
ผมจะตด
มิสแกนอะไรมิสแกนอะไร สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ ห้องเรียนภาษาอังกฤษนะครับเป็นห้องทำงานครับวันนี้ก็มีนักเรียนอยู่เยอะนะครับว่าไปดูว่านักเรียนกำลังทำอะไรครับตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศกันนะครับ พากันเฮ็ดหยังอ่ะ
ดูคลิปครับ
ดูคลิปครู เป็น FC ครูไหมนี่
ครับ
ไหนติดตามช่องครูกี่คน
ติดตามครับติดตามครับผมมาได้กลับไปบ้างครับ ติดตาม
ดูคลิปอะไรไปแล้วบ้าง มีคลิปอะไรนะ คลิปลูกเสือ คลิปอะไรอีก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่ทำให้ดูใหม่หน่อยเขาเรียกว่าอะไร ไอ้น้ำ ทำให้ครูดู อันนี้คือไอ้น้ำอย่าไปสูบยาจริงๆนะ
คลิปเอียนน้ำคู่ครับ
คลิปยังกว่า
คู่ไปเอาเอียน
โอ้คลิปเอียนมีน้ำบ่
นี่ครับ
คลิปเอียน
คู่ไปเอาเอียน
โอ้โอ้โอ้คู่ใส่ตุ่ม
คู่ใส่กางเกงในตัวเดียว
ฮะ
ใส่กางเกงในตัวเดียว
ใคร คู่ถอดส่งน้ำบ่
ใส่กางเกงในตัวเดียว
โมเมนส่งในบ่จาก ส่งธรรมดานี่บ่จาก
กางเกงในคู่
โมเมนดอก
แม่นบ่คู่
เฮ้อคู่บ่เคยปลาส่งในบ่เทื่อได้
ไปหา
<laughs> ทำอะไรทำอะไร
เล่นเกมครับ
เล่นเกมยัง
เกม Free Fire ครับ
โอ้เกม Free Fire แข่งกับไผแข่งกับไผ
ปักตี้
แข่งกับไผแข่งกับไผ
เกมของ
ให้คู่ทายได้เนาะทายได้เนาะทายได้คู่เสียไปลงช่องมืออื่น ใช้โทรศัพท์หน้าได้นาน ได้นานโทรศัพท์อยู่ใส โอ้บ่ได้เอามา ใช้เล่นเกมยังแข่งที่ Free Fire กันบ่ เดี๋ยวผู้ทายเอา เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยัง
ผมทำอุปกรณ์ครับ
แข่งหยังกันเขาเล่นจังไหน แข่งหยังกัน
ครับ AK มีด้วยเหรอ
หืม
AK แปลว่าอะไร
AK
AAK
AAK ไม่น่าจะมีไม่มี
ไอนิว
ดูครับสองคนกำลังแข่งกัน
เฮ้ยไอนิวอยากมอง
แนะนำตัวได้ไหม <coughs> ว่าชื่ออะไรเอาคนแรก แนะนำตัว
มันไม่ได้
แนะนำตัวครับคนนี้ชื่ออะไร แนะนำได้ไหม
ผมไปทายคู่เหมือนกัน
แนะนำตัว
ทายคู่เหมือนกัน
เอามาทายคู่เห็นยังมันนี่
ไม่อยากเปลี่ยน
เอามาทายคู่ยังเอาทายกันมันนี่เอาทายกัน
ผมจะโดน
เอาอาลินสิมาทายคู่ยังมันนี่ ได้โนนเล่นยังนี่เล่นในคู่เบิ้งเนี่ยเขาเล่นยังไง มีการยังเนี่ยให้คู่เบิ้งไก่ๆเบิ้ง
การโปเกมอนอันนี้
โอ้การโปเกมอนคู่มักเบิ้งโปเกมอนเบิ้งคู่สิบอกซื้อมัน อันนี้ชื่อว่า อันนี้ชื่อว่า เอาว่าเป็นอีสานเอาว่าเป็นไทยอันนี้ชื่อว่า อากุโนมุเอโมริโตะและยาคุชิ คุณครูเป็นอันนี้ชื่อว่ากราเบียส แล้วก็มีลูคาริโอแล้วก็วินดี้แล้วก็ลิซาดอน อันนี้คือมานิวรา อันนี้บูเบิร์นคู่เป็นคนเบิงโปเกมอน อันนี้เอเลคิบูครับเอเลคิบู
นี่ไม่กระจู
โอ้อันนี้อาเซอุสครับอาเซอุส
นี่นะคะ
อีหยังอาลินโอ้ยอย่าไปอาคู่อยากอายโอ้ยอาลินไปหาเห็ดหมั่ว อันนี้เขาเรียกว่า เรจิจิกัสแล้วก็ อะไรนะจำชื่อไม่ได้ มีเรจิจิกัส
โปเกมอน
อย่าไปเหตุอาลินมีปิกาจู อาเศร้าเบิงหรอบ่เบิงต่ออยู่บ่ ฮะ เล่นเกม ทำอะไรเอาเดินแบบโชว์ในเรื่องคู่จะทายเอาเดินโชว์ครับเดินโชว์ ดูครับนางแบบประจำ อาจใส่แอคท่าคักๆเลยแอค มิสแกนอะไรมิสแกนอะไร ชุดรีไซเคิล แน่ป้ายอันนี้คู่ นักเรียนอย่ามาทำป้ายของคุณครูนะครับของคุณครูหน่อยนะนี่อย่าไปทำป้ายคุณครูนะ